สวัสดีครับ ก็อยู่กับรายการปีนครับนะฮะ ก็ นายตินิเฮิลคนเดิมนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนก็วันนี้ก็จะมา มีข่าวร้ายกับข่าวดีมาบอกนะฮะ ก็ เริ่มจาก ข่าวดีกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ ก็ แบตเตอรี่เปิดแน่นอนนะข่าวดีฮะ เปิดแน่นอนแบตเตอรี่ ข่าวร้ายคือ มันเปิดมิถุนายนนะฮะ ก็ อดทนหลังสงกรานต์ หลังสงกรานต์1 เดือน ไม่รู้มิถุนาที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมลอง ผมได้ข่าวมาจาก Facebook แบตเตอรี่ฮะFacebook แบตเตอรี่ นี่ สิทธิพิเศษนะฮะ ผมรู้ได้ไงว่าคนนี้เขาถามนะคุณ อะไรไม่รู้นะฮะ ก็ถามเขามาว่า เมื่อไหร่ Street Test จะมา วันไหน นี่เขาบอกว่า Street Test มันมาพฤษภานะฮะ ก็ต้องใช้ ID ของ iFamily นะฮะ ID Street Test เท่านั้นนะฮะ แล้วก็เปิดให้เล่นกันทั่วประเทศที่บ้านของ คุณผู้ชมก็ไม่เกินประมาณมิถุนายนนะฮะ ก็น่าจะประมาณพฤษภาแน่นอน พฤษภา1 เดือน แต่อาจจะเป็นต้นเดือนปลายเดือนไม่มีใครทราบนะก็นี่ ลองมาเล่นเกมกับ GM ดูนะฮะ นี่ ตอบถูกเก็บครบ3คะแนนก็จะได้ ถามคำถามสุด Exclusive กับ GM แบตเตอรี่นะฮะ ก็ สุดยอดจริงๆ นี่ มีคน กดไลค์มา 5,000 คนแล้วนะฮะ ก็ เยี่ยมเลยนะฮะ ก็ โอเค ทำอะไรต่อดี เล็กน้อยดีกว่า น้อยอะไรเล็กน้อยวะ เดี๋ยว ใครมาโอ้นี่ฮะ ประตูบ้านผมชอบเปิดเองบ่อยๆนะ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้ใช่ผีหรือเปล่า หรือผมล็อกไม่แน่นไม่รู้นะฮะ มันชอบเปิดมาเองทำให้ผมตกใจเล่นๆบ่อยๆนะฮะ ก็ เสียวหลังทุกทีที่มันเปิดมาก็ มันมีอะไรจะพุ่งมาใส่ผมสักอย่าง บางครั้งก็ นึกว่าลมมันพัดนะฮะ หันไปทีเจอแม่ฮะ ก็ ชิบหายแน่นอนนะฮะ ก็ โอเค มันจะมีตัวละครผู้หญิงด้วยนะครับเมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปตัวละครผู้หญิง น่าจะใช่นะฮะ บอร์ดแบตเตอรี่ ปิดทำไมนะไม่ปิดนะ ปิดอันนี้ ไม่ต้องการนะ ใช่ เรามาดูกันก่อนเลย ก็ ไม่มีอะไรขึ้นหน้าไหน ฮะ นี่ มีการถามด้วยว่าไม่ทราบว่าตัวเกมจะเปิดให้เล่นเมื่อไหร่ก็ นี่ฮะ จากที่ทดลองสนุกมากมากครับแต่กำหนดยังไม่สามารถแจ้งให้ทราบได้ อันนี้น่าจะเป็น GM จากคาม่าเหมือนกันนะครับผมเคยถามเขาเรื่องบั๊ก เรื่องโปรเรื่องบั๊กนะก็เขาน่าจะอยู่ แบตเตอรี่เหมือนกันนะก็ดีมากเลยนะฮะก็ พูดก้อนทำไมเนี่ย โอเค เราทำอะไรต่อกันดีแล้วนะ โอ้ พาเที่ยว เฟซบุ๊กผมด้วย ว่าเฟซบุ๊กผมมันมีอะไรผมกดไลค์อะไรบ้างว่า อันนี้จะเป็น เฟซบุ๊กผมติดเรท18บวกนิดหน่อยนะฮะก็ ติดเรท18บวกมากมายเลยทีเดียว นี่โอ้ย นี่นะฮะ นี่เรื่องเขาลุกมากจริงๆครับก็ 9GAAG นะฮะ ที่ถ่ายนะก็ ฮาดีนะฮะก็ผมก็ชอบอยู่นะฮะ ติดเรทยังไงนะฮะเฟซบุ๊กผมติดเรทยังไงก็มาดูนี่เลยนะฮะ ติดเรทยังไงก็ มาดูนี่กันเลย ติดเรท อ๋อเมื่อกี้ ติดเรท18บวก นี่นะฮะ ผมนิยมสาวอึมแห่งประเทศไทยนะฮะก็ กดไลค์กันคนแล้วเนี่ย โอ้โหเป็นแสนนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับสมาคมนี้ผมกดไลค์ตั้งแต่เขายังไม่ถึงแสนด้วยซ้ำนะครับ รูปมีแต่ นั่นเลยนะฮะแล้วมันใจไม่ไหวแล้วสินะฮะก็ เดี๋ยวรายการผมจะเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เอานะครับว่า มึงเอามาออกทำไมเนี่ยเฮ้ย โอเคเราไม่เอามาออกแล้วนะฮะก็ นะครับ ใครอยู่แถวมินบุรีก็ แวะมาทักทายผมได้นะฮะ ไม่บอกชื่อบ้านเอ้ยไม่บอก ที่อยู่บ้านนะฮะค้นหาเอาเองนะครับผม บายให้ฮะ ผมเรียนสบฮะ แถวมินบุรีนะฮะ เฮ้ย เราจะไปกันไหนต่อไปไหนต่อดี ไอ้8บวกไม่ เราไม่ เซ็นเซอร์หน้าดีไหมเนี่ย เราเกมอื่นเราไม่ยุ่งเกี่ยวฮะก็ เกมอื่น Facebook ผมเป็นแฟนหงนะฮะใครแฟนแมนยูก็ เป็นเพื่อนผมได้นะแต่ผมเด็กหงนะครับ ดูไว้ก่อนนะฮะ ผมเด็กหงนะฮะ ก็ นี่ นะฮะ 0กับสเปอร์นะฮะสเปอร์นี่อันดับเท่าไหร่วะอันดับ3ลิเวอร์พูลอันดับ7นะครับก็ ใกล้ถึงจุดปลายฝันละอันดับ3ก็ดีครับอันดับ3ลิเวอร์พูลอันดับ3ก็ดีนะฮะ แต่อันดับ1ก็ดีมากนะฮะ ลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูล เรื่องหลุยส์ ซัวเรส แล้วก็ เฟซบุ๊กผมท่องเฟซบุ๊กไปแล้วนะ เฮ้ยอยากดูหนังอะ เอา ดูหนังอะไรเนี่ย ไม่สนใจมันนะฮะ ก็ <laughs> เชื่ออะไรนี้ฮะ เฮ้ย ทำกับอย่างนี้เลยเนี่ย นะ ยี่มันท่าว่ะ เราจะสนใจมันเลยนะฮะก็ เป็นตูด เป็นตูดอะไรไม่รู้นะฮะก็ เราก็ อะไรเนี่ย ไป เฮ้ย ไม่แล้ว มันชนรถเบนซ์อ่ะ มันชนรถหรู รถเข็นโลตัสชนรถหรูไอ้สัส โอ้นะฮะก็ มันฮามากเลยนะฮะอันนี้นะ ลองไปกดไลค์กันดูนะมันฮาจริงนะฮะ เขาเป็น300,000แล้วนะผมกดไลค์ตั้งแต่เขายัง ไม่ถึง50,000เลยฮะก็ อะไรเนี่ย แรกสุดผมเป็นแบบนี้ต่อมากลายเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายผมต้องเป็นแบบนี้ ชะตากรรมของวัวนะฮะก็ นะฮะก็ ยอดมากนะ ดื่มเหล้าขาวทุกวันลงขาว โอ้ จอด ห่านได้ตลอดเลยนะฮะผม เอ้ย มันล็อกมากเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็กำลังฮิตนะฮะนั่นแบบนี้แต่ เหมือนน้องซิมเราจะหายไปห่าง น้อง Simsimi เรา ที่พี่อ้อยนำเสนอมัน เลือนเราหายไปเพราะเขาถูกแบนจาก ICT ไทยนะฮะก็ มันกลับมาแล้วเหรอ นะจะบอก Simsimi กลับมาแล้วจริงเหรอ จริงอะ เด็ด มันกลับมาแล้วนะฮะก็เล่นต่อ ไง เฮ้ย โหมันแรงไอ้สัส กูแค่ทักดีๆเดี๋ยวมึงก็โดนแบนหรอกไอ้หมาเฮ้ย ไอ้สัส กูทักดีๆนะ มึงด่ากูควายเลยไง โอ้ เฮ้ยมึงแหละ มึงแหละ สวยด้วยเหรอ มีผู้หญิงผู้ชายวะ เดี๋ยวนะฮะก็แป๊บหนึ่ง ผมขอเปิด Google Chrome โอเค ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไร มีรูปภาษาด้วย มีภาษาลาวปะวะอยากพิมพ์ ภาษาลาว ไม่มีนะฮะภาษาลาวหนูไม่รู้ เป็นตีนกูละ ก็ นะที่โดนแบนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะพวกเรานี่แหละฮะที่ไปป้อนภาษาให้เขานะฮะว่า ป้อนภาษา ไปควายให้เขาก็โดนแบนอย่างนี้นะฮะก็เลยไม่หนุก นะฮะ ดู จากพี่ออยเปล่า เหรอ SF กูตัวตัวเปล่า ที่ไหน ปาจีนบุรีหาเตี้ยมึงเหรอ เฮ้ย อยู่กรุงเทพเว้ย เด็กกรุงเว้ยเด็กกรุงกูเด็กกรุงเว้ย แล้วก็มาทำอะไรมันต่อดีก็รู้ข่าวว่ามันเล่นได้โอ้ก็เลยอยากลองเล่นดูบ้างนะ เป็นการรีวิวที่สุดยอดจริงๆนะ เล่นขามาป่ะมึง เล่นแบตเตอรี่ป่ะ บ้านไม่มีคอมอ้าว จนนะดิจนไม่มีเล่นเกมแบตเตอรี่ดิจนดิ เข้าป่าทำไมวะ ไป แก่งกระจานดิ อึ้งเลยครับ เข้าป่า <laughs> ถ้ากูอยากขึ้นดอยอ่ะ แล้วดอยล่ะ ถ้ากูอยากขึ้นดอย อ่ะ เดี๋ยวก็โดน ICT แบนหรอก เดี๋ยวก็ โดน ICT แบนหรอก <laughs> ดีแล้ว กู ICT ดีกว่าจะโดน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา รู้จักชมรมปีนเขาป่ะ <laughs> ชมรมปีนขับป่ะ ปีนเขาตลอดเลย มากมายทีเดียวเชียวโอ้โหนี่มันแฟนคลับตัวยงเลยนี่ว่ะ อะไรนี่ อ่ะนี่มึงกดไลค์คลิปกูยังแฟนคลับ รายการผม ขนาด ลูกไก่ที่หน้าตา ไม่ดียังชอบเลยฮะแล้วภาษาอะไรกับคนหน้าตาดีอย่างพวกคุณฮะต้องชอบผมแน่นอนนะฮะ เราเล่นมามากแล้วนะฮะก็ มันยาวมากเลยนะฮะชิมน้องซิม เราจะถามคำถามสุดท้ายก่อนจะถามคำถามสุดท้ายก่อนเขาไปกันเลยดีกว่า ตอนก่อนผมไปกันดีกว่าว่า แฟนยัง มีแฟนยัง ก็เธอ เขิน เฮ้ย มึงบอกว่ากูเป็นแฟนกูไม่เคยมีแฟนเลย ว่างมากอะอ้าว นี่มันตบหัวรูปหลังนี่ว่ะเอ้ย <laughs> เอ้ยรูปหลังแล้วตบหัวเนี่ย <laughs> รูปหลังแล้วตบหัวตบหัวแล้วรูปหลัง <laughs> ว่าหน้าไหว้หลังลอกมากเลยนะมึง นะ มึงด่ากูอ่ะ เราไม่ไปกับมันนะฮะต้องออก ใครมึงกับกูใครตายก่อนกัน โอเค มันน่าจะสลบไปแล้วนะ เราต้องใช้มุกมันแล้วนะ จับพวกกูเลยไปแล้วฮะก็ เล่นกันได้แล้วมันกลับมาแล้วนะฮะ SimSimi มันกลับมาแล้วนะครับมันเลือกภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้มันเลือกได้หมดเลยนะฮะ โอ้โหมันเจ๋งมากเลยนะครับมี ภาษาลองภาษานี้ดูดิเล่นได้ปะวะ พิมพ์ไม่ได้นะ ลองพิมพ์มั่วๆไปนะ ลองพิมพ์อะไรดูดิ ก็ต้องภาษาไทยนะถ้าเป็นคนเชื้อชาตินั้นนะนี่เป็นของโปรแกรมของเกาหลีนะฮะ เป็นโปรแกรมที่คนเกาหลีเขาสร้างขึ้นมา จะรอเรือทำไมเนี่ย เป็นของภาษาเกาเป็นของคนเกาหลีที่สร้างขึ้นมา ภาษาไทยด้วยนี่เป็นความสำคัญของภาษาไทยเขาเลยเอามาใช้จนโดนแบนกันไปข้าง โอเค เรา ไม่มีอะไรแล้วเราก็ต้อง กลับบ้านไปดูเบนเทนกันไม่ใช่แล้วฮะก็ขอลาไปก่อนนะขอบคุณที่รับชมรับฟังติดตาม กด Subscribe ด้วยเนอะไปแล้วล่ะบ๊ายบายครับ